ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับขอให้ปาฏิหาริย์และก็สิ่งดีๆเกิดกับสมาชิกนะครับ เกิดกับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ และศรัทธาในช่องนะครับ ก็คำเตือนนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ หรืออาจจะใช้ตัวเลขนะครับนำไปใช้ให้เกิดความมงคลในชีวิตของแต่ละบุคคลแต่ละท่านเนาะนะครับ ย้ำนะครับว่าผมไม่สนับสนุนการพนันและไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขศาสตร์เลขครูไม่มีสูตรนะครับ ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบพระคุณด้วยนะครับ ก็นะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์ในส่วนของเลขกำลังวันของเลขลาวพัฒนากันนะครับ ของลาวพัฒนา ก่อนที่นะครับจะไปดูของวันถัดไปนะครับ เรามาดูผลกันก่อนนะครับ มาดูผลกันก่อน มาเช็คผลกันก่อนนะครับ เนาะ ผลนะครับของวันที่สิบเจ็ด หกตัวนะครับ ศูนย์ เอ้ยไม่ใช่ แปด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ครับ มาตรวจกันทีละตำแหน่งทีละตัวนะครับ มาดูตรงเลขดับก่อนนะครับ เลขดับนะครับ ผมให้ด้วยกันสี่หลักนะครับ หลักละหนึ่งตัว ดับหลักใครหลักมัน ไม่ต้องไปยุ่งกับหลักอื่นนะครับ ดับหลักร้อยไม่ได้หมายความว่าจะไม่เข้าหลักสิบหลักหน่วยหรือหลักพันนะครับ ตัวแรกนะครับ ดับหลักพัน ผมให้ดับเลขเก้าครับ มาในส่วนเลขศูนย์ ดับอยู่นะครับ ดับหลักร้อย ผมให้ดับสี่มาหกนะครับ ก็ดับอยู่นะครับ ดับหลักสิบ ผมให้ดับหกนะครับ ก็มาหนึ่งนะครับ ก็อยู่นะครับ ดับหลักหน่วยนะครับ ผมให้หก ก็มาเจ็ดนะครับ ก็ดับอยู่นะครับ ส่วนเลขดับนะครับ ดับอยู่ทุกหลักทุกตัวนะครับ มาดูส่วนตัวเด่น นะครับ ตัวเด่นนะครับ ไปเข้าในส่วนตัวหน้านะครับ แปด ตัวเดียวนะครับ แปด ตัวเดียว ก็มาในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็บางที่นะครับ ผมไม่สามารถที่ยืนยันได้หรอกครับ เพราะว่า ผมก็พยายามเอาตรงกลางๆนะครับ ส่วนคนจะใช้ นำไปใช้ให้เกิดความมงคลแก่แต่ละพื้นที่มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะบางที่เขาก็ผลหกตัวนะครับ บางที่ก็ดูผลสี่ตัว ผมก็ไม่รู้จะเอายังไงนะครับ ก็เลยแล้วแต่พื้นที่แล้วกัน แล้วแต่พื้นที่แล้วกัน ก็คือแปดมาส่วนของหกตัวนะครับ ในแบบหกตัวนะครับ แล้วก็ศูนย์นะครับ มาในส่วนของแบบสี่ตัวนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ประกบก็ไม่อยู่นะครับ ไม่ได้อยู่ในส่วนนี้ ไม่มีเนาะ ประกบไม่ถูกนะครับ ก็เข้าในส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นไปเข้าในส่วนของชุดหกตัวนะครับ ดับสรุปก็คือดับอยู่ทุกตัวทุกหลักนะครับเนาะ มาดูกันต่อนะครับของวันถัดไปนะครับ ของวันที่สิบแปด เอ้ยไม่ใช่สิบเก้านะครับ วันที่สิบเก้า ผมก็จะให้เหมือนเดิมนะครับเลขดับ หลักพันนะครับ หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นหลักหน่วยนะครับ อืม ดับหลักใครหลักมันละครับ หลักละหนึ่งตัวนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวอื่นนะครับ นี่ มาดูสิ ดับจะอยู่ทุกตัวหรือเปล่า คือบางทีนะครับ ถ้ามันชนกันเนี่ยนะครับ ถ้าดับกับเด่นชนกันนะครับ ก็อยู่ที่วิจารณญาณของใครของมันแล้วนะครับ ดับหลักพันกันนะครับ สี่นะครับผม ดับหลักร้อยครับ แปดนะครับ นะ ดับหลัก สิบ ศูนย์นะครับ ดับหลักสุดท้ายก็เป็นหลักหน่วย ครับ สี่นะครับ เนาะ อ่ะถ้าใครชอบอาจบอกว่าไม่มีหรอกนะครับ ดับเดิบก็แล้วแต่จะพิจารณากันนะครับ ก็ว่ากันไปในส่วนนี้ เดี๋ยวนะ สามนะครับ วัดกันไปก็คือ ตัวเดียวนะครับ มีสามกับเจ็ดเนาะถ้าผมชอบนะ วัดก็คือตัวเดียว สาม สามมีโอกาสมาหลักร้อยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับบอกไว้ก่อนเขียนไว้ด้วยมีโอกาสมาหลักร้อย นี่มีโอกาสมาหลักร้อยเขียนให้ด้วยมีแบบนี้ไหมครับผมถามดินะครับ <laughs> มีแบบนี้ไหมนะครับนี่เลยเป็นเลขครูมันจะเป็นแบบนี้เลยครับอืม เจ็ดตัว เอ๊ะจะเอาเจ็ดหรืออะไรดี เฮ้เนาะ <coughs> ศูนย์ดีกว่า นะครับ สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับสามเจ็ดศูนย์ สี่ตัว สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะครับประกบ นะครับเดี๋ยวจะประกบ ชุดสามตัวดู ไอ้ชุดสองตัวก่อน สามศูนย์ สามเจ็ด สามหนึ่ง สาม แปด สามสองสามสองอ่าสามสองนะครับ สุดท้ายอีกสักอัน สามหก นะครับ สามตัว สามเจ็ดศูนย์ สาม เจ็ดสอง สามเจ็ดแปด สาม นี่ลองให้นี่ดิสะ แล้วก็ เจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสามสอง เจ็ดสองหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับชุดสุดท้ายนะครับก็โอเคนะครับนี่ ดับสี่หลัก พันร้อยสิบหน่วย ตัวเด่นสามกับเจ็ดนะสามมีโอกาสมาหลักร้อยนะครับมีโอกาสมาหลักร้อยสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับจุ่มสี่ตัวนะครับสองตัวก็สามศูนย์ สามเจ็ด สามหนึ่ง สามแปด สามสอง สามหกนะครับสามเจ็ดศูนย์ สามสอง สามเจ็ดแปด สามสามสองนะครับเจ็ดสามหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองหนึ่งนะครับก็คลิปนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกด ถูกใจนะครับกด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ